อืม โอ้ อุ้ยปลาปลาอะไร มาหากันนี่ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาออกหมายตกปลาช่อนนะครับผม กับเหยื่อนี่เลยครับ สกัมปลาทองหางแมงป่องนะครับ ผมจะมาใช้ตัวสีน้ำเงินบ้างนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมใช้ตัวสีเทาไปนะครับ กับ ปลาทองหางแมงป่องสกัมตัวสีส้มนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ ว่าพวกเราสองคนใครจะได้ผลงานมากน้อยกว่ากัน
Okay.
เอ๊ะ เรียบร้อยครับผม กับผลงานสกัมหางแมงป่องตัวสีส้มนะครับ ใส่ปลากำลังสวยเลยนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม <laughs> เปิดประเดิมก่อน
ตอนนี้เราจะย้ายหมายกันนะครับ เนื่องจาก เขาน่าจะ ปั่นปั่นนานะครับ แล้วน้ำโคลนมันลงทำให้สีน้ำขุ่นมากเลยครับ สีแดงเลย นะเดี๋ยวเราหาหมายใหม่กันดีกว่าครับผม ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ ไม่ได้ช็อตกัดด้วย <laughs> เนี่ยเหรอ อืมโอ้วิ่งเลยครับ เดี๋ยวติด อย่าติด อย่าติดนะ โอ้โหพุ่งออกมากัดเลยครับ เต็มปาก ครับ <laughs> มีครบอยู่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเป็นบ่อนะครับ แต่เป็นบ่อเขาเอาไว้พักน้ำทำนานะครับ เป็นมีเจ้าของนะครับ แต่เขาอนุญาตให้มาตกได้นะครับนี่ฮะเป็นบ่อของป้านะครับ <laughs> ลองมาตกดูครับไซส์กำลังอ้วนเลยครับเนี่ยกับสกัมปลาทองหางแมงป่อง ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม
Okay.
สุดยอดมากครับอืมเรียบร้อยครับแต้มที่สองอืมอย่าให้ติด เพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับ มีโอกาสที่เราจะเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ติดถ้าติดกับไอ้พวกหญ้านะครับ มันเป็นพวกผักอะไรนะไงผักกระเฉดครับ <laughs> หลุดแค่ปลาไม่เป็นไรครับ กลัวมันจะเอาเหยื่อเราไปด้วยนะครับ ต้องรีบงัดขึ้นมานะครับ อีกแล้วนะครับ ผลงานของสกัมปลาทองหางแมงป่องครับผมเนี่ยครับผม เต็มเต็มครับ ตัวเล็กก็โดนครับ เต็มปากนี่ครับ มันจะเป็นหมายเป็นบ่อเป็นพักน้ำที่เขาไว้ทำนานะครับ เป็นบ่อของป้าป้าบอกว่ามาตกได้เลยนะครับ
Okay.
สาย พี อี เป็นของ Jn4 นะครับ พี อี สอง
มันทำไม่พอนี่อ่ะ โอ้โหไปละ
ยกคันสูงๆกัน
ขำ
เวลาอันนี้ยกสูงๆอันมันเอาหน้าไปซุก
ฮ่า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  คำไหนเออ มาครับผม กับผลงานสกัมหางแมงป่อง
Okay.
นี่นะครับ เต็มปากเลยนะครับ ใส่ปลา <laughs>
ตอนกลางวันแดดร้อนๆครับ
สีส้ม สีส้มแรงเรด มาไป กดปะเกียร์ว่ากัน วันท่านน้อยเดียวมันมาเอา
ใคร
ก็ตีก็อันนั้น เกียร์บ้า
อ๋อ เนี่ย
มันภาพคนเดียวมัน
โอ้ อุ้ยปลาปลาลอย โอ้ยวัดปลากระเด็นขึ้นมาเลยนะครับ ก่อน ยังยัง เจอละเจอละ โอ้ยวันเต็มใกล้เดี๋ยวก่อน มันตามมากัดนะครับแล้วมันกัดไม่โดนผมก็เลยลองเขย่าเขย่าดูนะครับ กัดแล้วมันพาสายวิ่งไปพาดกับต้นไม้ก็เลยรีบวัดนะครับแต่มัน วัดแรงไปหน่อย หายไปไหนแล้วเอ่ยปลาจ๋า
No.
ไม่แปลกใจทำไมมันถึงลอยขึ้นมาเอ้ยเอ้ย
โอ้เก็บไปเก็บไป
ไหนอ่ะมันมาหันวะ
ที่ได้เปิดเอาเขาบอก
เจอละเจอละ ไม่เห็นปลาลอยเลยพี่
หันแก
เรียบร้อย
ปลาบิน
ปลาบินครับผมบินขึ้นฝั่งเลย
ลองเบ็ดไอ้ไก่
อันนี้เป็นผลงานของตัวสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ ดูไซส์ปลา <laughs> ลอยขึ้นมากับเหยื่อเลยครับ
ปลาบิน
มันน่าจะไม่โดนตะขอหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ มันลอยมาคู่กับเหยื่อเลยครับ
มันติดปากฝามันรุดกลางอากาศอย่า
อืม ใส่ปลา สุดยอด ไอ้ไอ้
นำเสนอวันนี้
นี่ครับใส่ปลา
เหยื่อปลาตาปลาบิน
สุดยอด ยังใหญ่กว่านิ้วโป้งครับผม